ป่าคำชะโนด สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสถานที่ ที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าขาน ยังคงไว้ซึ่งมนต์ขลัง ความลี้ลับ และไม่มีใครสามารถแตะต้อง เปลี่ยนแปลง ลบหลู่ ล้อเล่นตามอำเภอใจได้ สถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ที่สำคัญ ของจังหวัดอุดรธานี ป่าคำชะโนด ตั้งอยู่ภายใต้พื้นที่ ของวัดศิริสุทโธคำชะโนด ตำบลวังทอง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบัน กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ของผู้ที่เลื่อมใสศรัทธา พ่อปู่ศรีสุทโธ เปรียบดั่งพระศรีมลี เป็นที่พึ่งของคนยาก ยิ่งทุกวันนี้ ข้าวยากหมากแพง นอกจากพุทธศาสนาแล้ว ก็จะมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หลายที่ ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้าน ถ้าถามถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ต้องมีชื่อคำชะโนด ติดอยู่อันดับต้นๆอย่างแน่นอน ตำนานกล่าวขานว่า เมืองคำชะโนด มีเนื้อที่ประมาณ 20 ไร่ ต้นไม้ชนิดนี้เรียกว่าต้นชะโนด มีลักษณะพิเศษ คล้ายต้นตาล ขนาดก็พอกับต้นมะพร้าว ก้านใบจะมีหนาม คนสมัยก่อน หลายชั่วอายุ เรียกบริเวณนี้ว่า ป่าช้างดงเสือ เพราะในอดีตที่ผ่านมา มีสัตว์เกือบทุกชนิดอาศัยอยู่ ปัจจุบัน ทั้งพืชและสัตว์เหล่านั้น ได้สูญพันธุ์ไปเป็นส่วนมาก มีเรื่องเล่าอยู่ว่า เจ้าปู่ศรีสุทโธนาคราช ครองเมืองหนองกระแสครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่ง เป็นของสหาย สุวรรณนาคราช เป็นผู้ปกครอง พ่อปู่ทั้งสอง ต่างมีบริวารเท่าๆกันฝ่ายละ 5,000 ตน ทั้งสองฝ่าย อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข มีความรัก ความสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน มีความสัมพันธ์สนิทรักใคร่ เป็นเพื่อนรักกันมาโดยตลอด ต่อมา นาคราชผู้ปกครองแคว้นทั้งสอง นั้นทะเลาะกันในเรื่องของการแบ่งอาหาร และไม่สามารถหาข้อยุติได้ จึงได้ก่อสงครามขึ้นนานถึง7 ปีเลยทีเดียว ความนั้น ร้อนไปถึงองค์อมรินทราธิราชเจ้า หรือพระอินทร์ ผู้เป็นใหญ่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เนื่องด้วย เทวดาน้อยใหญ่ ต่างพากันกราบทูล เพื่อร้องทุกข์ จากความเดือดร้อนที่เกิดขึ้น และอ้อนวอนให้องค์อมรินทร์ ลงไปห้ามปรามพญานาคทั้งสอง เมื่อพระองค์ได้ฟังความเดือดร้อนจากเหล่าเทวดา องค์อมรินทราธิราชเจ้า จึงได้เสด็จลงจากสวรรค์ พร้อมด้วยเทวดาทั้งหลาย มาที่มนุษย์โลกณหนองกระแส ที่ที่เป็นต้นเหตุแห่งความขัดแย้ง เมื่อองค์อมรินทร์เสด็จถึง ก็เห็นการต่อสู้อันดุเดือด ต่างไม่มีใครยอมใคร เกิดความแห้งแล้ง ไปทุกหย่อมหญ้า ไฟป่า พืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งหลาย ต่างไม่ออกผล เป็นเวลา7 ปี มนุษย์ สัตว์ เทวดาทั้งหลาย ต่างเดือดร้อน เพราะพญานาคราชทั้งสอง และบริวาร ต่างทิ้งหน้าที่ของตนเอง เพื่อมาสู้รบกัน องค์อมรินทร์จึงกล่าวว่า ท่านทั้งสอง จะสู้รบกันไปด้วยเหตุอันใด เมื่อพญานาคทั้งสอง ได้ฟังพระสุรเสียง แห่งองค์จอมเทพ ต่างก็หยุด และถวายความนอบน้อมด้วยความเคารพ และต่างฝ่ายต่างให้เหตุผล ในการสู้รบในครั้งนี้ โดยไม่มีใครยอมใคร องค์อมรินทราธิราชเจ้าจึงกล่าวว่า เอาละ ในการทำสงครามครั้งนี้ ถือว่าท่านทั้งสองเสมอกัน และขอให้ยุติสงครามครั้งนี้ องค์สุวรรณคราช และองค์ศรีสุทโธนคราชน้อมรับ องค์อมรินทร์จึงกล่าวว่า ด้วยคำสัตย์แห่งเรา ขอให้ภูเขาไฟนี้ เป็นเขตกั้น หากพญานาคราชทั้งสองนี้ ใครข้ามไปรุกรานใครก่อน ขอให้ไฟจากภูเขาพญาไฟ จงเผาผลาญฝ่ายที่รุกราน นั้นให้สิ้นไป และพญานาคราชฝ่ายใด ที่สร้างแม่น้ำถึงทะเลก่อน เราจะมอบปลาบึก ให้อยู่ในแม่น้ำแห่งนั้น และให้เริ่มแบ่งเขตพื้นที่ เมื่อได้รับราชโองการ จากองค์อมรินทร์แล้ว พญาศรีสุทโธนาคราช จึงพาไพร่พล เริ่มสร้างแม่น้ำ มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก พญาศรีสุทโธนาคราช เป็นผู้ที่ใจร้อน แม่น้ำที่สร้างจึงคดเคี้ยว จึงเรียกว่าแม่น้ำโขง ส่วนสุวรรณคราช เมื่อได้รับราชโองการ จากองค์อมรินทร์ ก็พาบริวารไพร่พล สร้างแม่น้ำมุ่งตรงไปยังทิศใต้ พญาสุวรรณคราชเป็นผู้ที่พิถีพิถัน และมีความใจเย็น การสร้างแม่น้ำจึงต้องให้ตรง จึงเรียกชื่อแม่น้ำที่สร้าง ชื่อว่าแม่น้ำน่าน ผลการแข่งขันในครั้งนี้ปรากฏว่า พญาศรีสุทโธนาคราช สร้างแม่น้ำเสร็จก่อน พระอินทร์จึงเนรมิตปลาบึก ให้อยู่ในแม่น้ำโขง พญาศรีสุทโธนาคราช เมื่อชนะการแข่งขันแล้ว จึงไปเฝ้าองค์อมรินทร์ บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และทูลถามว่า ตัวข้าพเจ้านี้ เป็นเชื้อชาติพญานาค จะอยู่บนโลกมนุษย์นานเกินไปก็ไม่ได้ จึงขอพรองค์อมรินทร์ ให้มีทางขึ้นลง ระหว่างโลกมนุษย์ และบาดาลไว้3แห่งคือ 1. พระธาตุหลวงนครเวียงจันทร์ในปัจจุบัน 2. หนองคันแท เสือน้ำ ปัจจุบันคือ ดอนก่ำ 3. พรหมประกายโลก หรือคำชะโนด เมื่อเวลาล่วงไป สถานที่ต่างๆก็ได้มีความเจริญเข้ามา แต่คำชะโนด กลับไม่มีผู้คนให้ความสำคัญ คนสมัยนั้นไม่มีใครอยากเข้าไป ในป่าดงชะโนด เพราะเชื่อว่าเป็นดงผีดงชะโนด ยังไม่มีใครพูดถึงเรื่องพญานาค มีศาลปู่ตาไม้เก่าๆที่ชาวบ้านที่ศรัทธา สร้างเอาไว้เพียงหลังเดียว หลวงปู่คำตา สิริสุทโธ ชื่อเดิม นายคำตาทองสีเหลือง ท่านเกี่ยวข้องกับพญานาค โดยชาวบ้านเชื่อว่า ท่านเป็นบุตรบุญธรรม ของเจ้าปู่ศรีสุทโธ พญานาคผู้ครองเมืองคำชะโนด หลวงปู่เป็นผู้บอกเล่า เกี่ยวกับเจ้าปู่ศรีสุทโธเป็นคนแรก ในคืนหนึ่ง นายคำตานอนหลับ แล้วฝันไปว่า เจ้าปู่ศรีสุทโธ ได้มาหาที่บ้าน เพื่อจะขอร้อง ให้ตนไปประกวดชายงาม ที่เมืองบาดาล แต่ตนไม่ได้ตอบตกลง เจ้าปู่ศรีสุทโธ ได้ถามถึงเหตุผล ที่ไม่ยอมไปประกวดชายงาม ติดขัดเรื่องใดขอให้บอก นายคำตาจึงตอบว่า กลัวพลัดพรากตายจากครอบครัว เมื่อเจ้าปู่ศรีสุทโธ ขอร้องหลายครั้ง และรับประกันความปลอดภัย นายคำตาจึงตกลงไปประกวดชายงาม ตามคำขอ โดยขอร้องเจ้าปู่ศรีสุทโธว่า เมื่อประกวดเสร็จแล้ว จะต้องรีบนำตัวกลับมาส่งบ้านโดยเร็ว เจ้าปู่ศรีสุทโธก็รับ ที่จะปฏิบัติตามคำขอทุกอย่าง และนัดวันเวลาที่จะมารับ เมื่อเล่าความฝันให้กับภรรยาและญาติฟัง ทุกคนทั้งชาวบ้าน ที่ได้รู้เรื่อง ต่างก็เกิดความวิตกกังวล กลัวว่านายคำตา จะตายจากไปอยู่กับเจ้าปู่ศรีสุทโธในเมืองบาดาล จึงช่วยกันดูแลอย่างใกล้ชิด จนถึงเวลานัดหมาย เหมือนมีสิ่งใดดลใจให้ชาวบ้าน พากันกลับบ้านของตน เหลืออยู่บ้านของนายคำตาเพียงไม่กี่คน นายคำตา ซึ่งนอนอยู่จู่ๆก็ลุกขึ้น วิ่งลงบันได ญาติพี่น้องของชาวบ้าน ที่เหลืออยู่ เห็นเช่นนั้นก็วิ่งตามไปอย่างกระชั้นชิด แต่แล้ว เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ร่างกายของนายคำตา หายวับไปกับตา ทั้งๆที่เป็นที่โล่งแจ้ง ไม่มีต้นไม้ พอที่จะกำบังร่างกายได้ ทุกคนต่างตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น และจึงค้นหากันอยู่หลายชั่วโมง แต่ก็ไม่พบ จึงไปตามหมอดู มาตรวจชะตา หมอธรรมสมัยก่อนนั้นมีความเข้มขลังมาก เมื่อดูแล้ว ก็บอกให้ทราบว่า เจ้าปู่ศรีสุทโธ มารับไปประกวดชายงามแล้ว และปลอดภัยดีไม่เป็นอันตราย จนกระทั่งถึงช่วงเย็น ของวันรุ่งขึ้น จึงพบร่างของนายคำตา นอนสลบสลายไม่ได้สติ อยู่บนคันนา ตรงจุดที่หายไป จากนั้น จึงทำการรักษาจนฟื้นคืนสติ และจึงเล่าเรื่อง เมืองพญานาค ให้ชาวบ้านได้รู้กันทั่ว ว่าที่นี่ คือวังพญานาคราช เมื่อปีพ.ศ. 2532 แจ่มจันทร์ภาพยนตร์ ได้รับการติดต่อว่าจ้าง ให้ไปฉายหนัง ที่หมู่บ้านวังทอง ด้วยจำนวนเงิน 4,000 บาท โดยมีข้อแม้ว่า ต้องฉายให้จบก่อนตี 4และให้ออกจากหมู่บ้านก่อนฟ้าสาง โดยห้ามหันหลังกลับมามอง เมื่อเจ้าของหนังกลางแปลง รับเงินแล้ว ได้ให้ลูกน้องขับรถมาฉายหนังตามแผนที่ ตามวันเวลาที่ได้นัดหมายไว้ กว่าจะมาถึง ก็เริ่มมืดแล้ว และได้สังเกตเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้น ในสถานที่แห่งนั้น ไม่มีผู้คนเลย ไม่มีคนรอดู ไม่มีร้านค้ามาตั้งแผงใดๆ คนฉายหนัง ก็เริ่มฉายหนัง จนจบไป2 เรื่อง ก็ยังไม่มีคนดู พอเวลา3 ทุ่ม ก็เริ่มมีคนเข้ามาดู แต่ที่น่าแปลก คือผู้หญิงจะนุ่ง ชุดขาวห่มขาว นั่งอยู่ข้างหนึ่ง ส่วนผู้ชาย ใส่เสื้อผ้าสีดำนั่งอีกข้างหนึ่ง และทั้งหมด นั่งกันสงบเงียบมาก ยิ่งกว่านั้น ไม่ว่าฉายหนังเรื่องอะไร ก็ไม่มีการส่งเสียง นั่งนิ่ง ไม่มีใครลุกไปไหน พอฉายหนังเสร็จ รับเงิน ก็รีบออกจากที่นั่นตามคำสั่ง พอขับรถไปถึงหมู่บ้านวังทอง ก็เริ่มเช้าพอดี จึงจอดรถกินข้าว ชาวบ้านจึงถามว่า ไปฉายหนังที่ไหนมา คนฉายหนังจึงบอกว่า ไปหมู่บ้านคำชะโนดมา ชาวบ้านจึงบอกว่าโดนผีหลอกเขาแล้ว ที่นั่นไม่มีคนอยู่ คนฉายหนังน่าเสีย รีบขอตัวกลับก่อน และที่สำคัญในครั้งนั้น ชาวบ้านได้เอาเลข ของรถที่ฉายหนัง ไปซื้อหวย ถูกกันทั้งอำเภอเลยทีเดียว คำบอกเล่า จากหลวงปู่คำพันธ์โคสะปัญโย บอกว่า ทางฝั่งไทย มีกษัตริย์นาคาธิบดีศรีสุทโธนาคราช เป็นผู้ปกครอง ส่วนฝั่งลาว มีกษัตริย์นาคาธิบดี ศรีสัตนคราช เป็นผู้ปกครอง พญาศรีสุทโธนาคราช ซึ่งท่านชอบจำศีล บำเพ็ญเพียร และปฏิบัติธรรม มีนิสัยอ่อนโยน มีเมตตา ไม่ชอบการต่อสู้ ชอบไปปฏิบัติธรรมที่พระธาตุพนม สำหรับบ่อน้ำในป่าคำชะโนดนั้น ว่ากันว่า เป็นบ่อน้ำที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านมีความเชื่อถือศรัทธามาหลายชั่วอายุคน สมัยก่อน เคยมีคนเอาไม้ไผ่3 ลำต่อกัน เพื่อวัดความลึก ก็ยังไม่ถึงพื้นดินด้านล่าง เรียกได้ว่าหาที่สุดไม่ได้ หลายคนที่อธิษฐานตรงหน้าบ่อน้ำนี้ ก็ได้ตามประสงค์ บางคนเจ็บป่วย ไปดื่ม หรืออาบโรคร้ายก็หายเป็นปลิดทิ้ง สร้างความอัศจรรย์ใจเป็นอย่างมาก แต่นั่นไม่ใช่ทุกคน อยู่ที่ความเชื่อและศรัทธาของแต่ละคน ผู้คนร้อยพ่อพันแม่ เมื่อมีคนเชื่อ ก็มีคนไม่เชื่อ ไม่เชื่อแถมยังลบหลู่ ตักน้ำจากบ่อแล้วนำมาล้างเท้า บางคนถึงขั้นนิ้วหัก บ้างก็สลบล้มทั้งยืน เคยมีคนเล่าขานว่า แต่ก่อนมีพระไปนั่งสมาธิในป่าคำชะโนด หวังจะลองวิชาตัวเอง เช้ามาพระรูปนั้นต้องถึงมรณภาพ นี่คงเป็นสถานที่แห่งเดียว ที่ไม่มีใครกล้าเล่นตลก คำกล่าวว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว น่าจะเหมาะกับสถานที่แห่งนี้ เพราะยังคงไว้ซึ่งอาถรรพ์อย่างชะงักแล